สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อบ้านพาซ่อมนะครับงานซ่อมเครื่องใช้ภายในบ้านเป็นเรื่องง่ายๆใครๆก็ทำได้นะครับ วันนี้พ่อบ้านพาซ่อมจะพาเพื่อนๆมาซ่อมนะครับ มีดนะครับซึ่งด้ามมีดได้หลุดออกมานะครับโดยผมจะใช้นะครับ กาวอีพ็อกซี่นะครับ อันนี้คือ เป็นกาวเก่าเก็บนะครับใช้ จนลืมนะครับ ในแง่ออกมา เพื่อเอามาซ่อม เข้าด้ามมีดนะครับ โดยกาวชนิดนี้นะครับ ก็เป็นกาวอีพ็อกซี่ปะเหล็กนะครับ นี่ครับป้าย ทางผู้ผลิตเขาเขียนบอกนะครับ ก็เป็นยี่ห้ออาเทโก้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าคุณภาพจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเพราะว่าเก็บไว้นานแล้วนะครับ ก็วิธีการใช้ก็คือเราจะบีบนะครับกาวนะครับ2ชนิดนะครับ เอามาผสมกันครับ แล้วก็ตีให้เข้ากันครับ ปริมาณกาวที่ใช้ก็ต้องเยอะซะหน่อยเพราะว่า ตัวรูด้ามมีดนะครับ มีขนาดใหญ่นะครับ ถ้าบีบกาวน้อยๆเกรงว่าจะไม่พอครับ เสร็จแล้วก็บีบกาวอีกหลอดนึงนะครับ ใส่ลงไปผสมเข้าด้วยกันนะครับ เสร็จแล้วก็ผสมกาวเข้าด้วยกันนะครับเพื่อน เข้ากันดีแล้วครับเพื่อน ต่อไปก็ นำ มีดนะครับมาเข้าด้ามได้เลยครับ ปิดทางครับ นี่ครับ ใช้ค้อนเคาะครับ เข้ากันดีแล้วครับ เสร็จแล้วก็ ใช้กาวนะครับ ใส่ลงไปเลย ปาดกาวที่เลอะออกครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับการเข้าด้ามมีดด้วย กาวอีพ็อกซี่นะครับ เสร็จแล้วก็นำไปตากแดดทิ้งไว้ 4-6 ชั่วโมงนะครับ ให้มันแห้งนะครับ กาวจะได้ติดสนิทนะครับ เพื่อนๆชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องพ่อบ้านพาซ่อม แล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ